ค่ะแล้วก็จะมาจบแถวนี้กันนะคะ ก่อนจะจบแถวเดี๋ยวลงตรงนี้ก่อนเนาะ ค่ะ เดี๋ยวขอลงตรงนี้ก่อน สองหลักรวบโซ่ห้า ลงจุดเดิมค่ะสองหลักแล้วก็รวบ โซ่สาม เชื่อมต่อตรงจุดเริ่มต้น ค่ะ เดี๋ยวขอเช็คงานแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าตรงนี้ห้ามลืมลงเด็ดขาดเนาะ ตรงที่เป็นช่วงมุมมันจะมีหนึ่งคู่หนึ่งคู่แบบนี้ ไม่แน่ใจว่าลงครบหรือเปล่านะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เดี๋ยว พอเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วก็เลื่อนห่วง ทำมุมเหมือนเดิมค่ะ โซ่สามลงไปหนึ่งหลัก โซ่สองแล้วก็ลงสองหลัก แล้วก็โซ่สามค่ะ จากนั้นตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เนาะ เราจะลงไป x ที่หนึ่ง x ที่สอง แล้วก็ลงไป x ที่สาม จากนั้นก็โซ่หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้เราทำติ่งเลยนะคะ ลงมาตรงสองหลักตรงนี้ของ ของ x ที่แล้วของ x เมื่อกี้นะคะ สองหลักดึงไหมขึ้นมา ค้างไว้ก่อน แล้วก็ลงเหมือนเดิมค่ะ ตรงถัดไปเป็น x ที่สี่ แล้วก็ x ที่ห้า นะคะ จะเป็นลักษณะนี้ จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ลงไปในช่องนี้ ถัก x ที่หนึ่ง x ที่สอง x ที่สาม ทำติ่ง สองเส้นตรงนี้นะคะ ดึงไหมขึ้นมา แล้วก็ถัก x รวบให้หมด เป็น x ที่ห้า เอ้ย x ที่สี่ แล้วก็ตามด้วย x ที่ห้า นี่ค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ติ่งมันจะอยู่ตรงกลางตรง x ที่สาม ถัดไปก็ x ที่หนึ่ง x ที่สอง แล้วก็ x ที่สาม ทำติ่ง โซ่สาม ลงไปสองเส้น ดึงไหมขึ้นมา แล้วก็ x ลงไปเป็น x ที่สี่ แล้วก็ x ที่ห้า นะคะ อันนี้ก็ถักบนไป x ที่หนึ่ง x ที่สอง แล้วก็ x ที่สาม x ที่สาม ทำติ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม ลงมาสองเส้นนี้ดึงไหมขึ้นมา แล้วก็ถัก x รวบให้หมดเป็น x ที่สี่ แล้วก็ตามด้วย x ที่ห้า ถักวนไปเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ทำติ่ง x สี่ x ห้า คือแถวนี้ทั้งแถวอ่ะมันจะถักแบบนี้หมดเลยนะคะ ทั้งแถวถักแบบนี้หมดเลย นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ ทำเหมือนเดิมข้ามมาฝั่งนี้นะคะ ข้ามมาฝั่งนี้ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม ทำติ่ง นะคะ เนี่ย ประมาณนี้ นะคะ แล้วก็ทำแบบเนี้ยทำมาลายที่หนึ่ง ลายที่สอง ลายที่สาม จนมาถึงมุม ถึงมุมก็ทำเหมือนเดิม ตรงนี้ก็ทำ เนี่ย มาดูตรงจุดเริ่มต้นได้ เห็นไหมคะว่าจุดเริ่มต้นเรา เราทำนะ พอเราทำตรงนี้เสร็จปุ๊บ โซ่สามเราก็ขึ้น ขึ้น เอ่อ ขึ้นมุม แล้วก็โซ่สามแล้วก็ เหมือนเดิมค่ะ ถักวนไปเรื่อยๆจนจบแถว งานจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นะคะ ถักวนมาจบแถวนะคะ เดี๋ยวเรา ขึ้นแถวถัดไปมาดูนะคะ ว่าจะเป็นลักษณะแบบไหน ถักวนไปค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราถักมาจนถึงตรงนี้นะคะ ก็ให้ทำการเชื่อมต่อ แล้วก็ให้เลื่อนห่วงค่ะ จากนั้นเราก็ขึ้นมุมปกตินะคะ โซ่สาม แล้วก็ลงหลักที่สอง โซ่สอง แล้วก็ลงสองหลัก ตรงมุมเราก็จะถักปกตินะคะ พอถึงตรงนี้เราจะขึ้นเป็นโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ขึ้นเป็นโซ่เจ็ด เราจะถักเป็นสองหลักรวบ โดยที่เราจะลงตรงนี้ นะคะ ตรงนี้นะ ที่เป็น x แรก หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง รวบเข้าด้วยกันค่ะ ตามด้วยโซ่ห้า จากนั้นนะคะเราก็จะข้ามข้ามติ่งมามาอยู่ตรงนี้ค่ะ สองหลักรวบ หลักที่หนึ่งแล้วก็หลักที่สองรวบเข้าด้วยกันโซ่ห้า สามสี่ห้า จากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะข้ามติ่งตรงนี้มาอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็สองหลักรวบ นี่ค่ะมันจะได้ทั้งหมดสามหลักแบบนี้หนึ่งสองสามต่อไปเราจะขึ้นโซ่เจ็ด สองสามสี่ สี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด เราจะข้ามพันหัวเข็มก่อนนะคะพันหัวเข็มไว้ก่อน เราจะข้ามติ่งที่หนึ่งติ่งที่สองมาลงตรงกลางตรงนี้นะคะ ถักสองหลักรวบ หลักที่หนึ่งหลักที่สอง รวบเข้าด้วยกันโซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า ทำเหมือนเดิมค่ะข้ามหนึ่งติ่งแล้วก็มาตรงนี้เลย สองหลักรวบเข้าด้วยกัน นะคะโซ่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด เดี๋ยวถักหนึ่งลายก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะพอโซ่เจ็ดเสร็จปุ๊บเราจะมาฝั่งด้านนี้แล้วพอมาฝั่งด้านนี้ที่เห็นตรงนี้เป็นตรงกลางนะคะตรงนี้เป็นตรงกลาง ถ้าว่าต้องเราต้องข้ามหนึ่งหนึ่งห่วงเอ้ยหนึ่งหนึ่งติ่งสองติ่งแล้วก็มาลงตรงนี้ นะคะลงตรงนี้หนึ่งแล้วก็มาตรงกลางแล้วก็มาด้านนี้เนาะค่ะลงตรงนี้เลยค่ะ สองหลักรวบ มันจะได้ทั้งหมดสามหลักเหมือนเหมือนเริ่มต้นโซ่ห้าค่ะสามสี่ห้า แล้วก็ลงตรงกลางที่บอกตรงนี้นะคะ สองหลักรวบ โซ่ห้า แล้วก็มาถัดไปตรงนี้เลยนะคะ ข้ามมาหนึ่งติ่ง ค่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะว่าเป็นยังไง นี่ค่ะมันจะได้ลักษณะแบบนี้ก็คือ ตรงจุดเริ่มต้นมาก็ทั้งหมดหนึ่งสองสามสามหลัก นะคะ แล้วตรงกลางตรงนี้ก็จะได้สองหลัก แล้วก็มาด้านนี้ก็หนึ่งสองสามสามหลัก โดยที่เราเริ่มแรกโซ่เจ็ดช่วงระหว่างหลักตรงนี้เราจะใส่โซ่ห้าโซ่ห้าโซ่ห้าพอเราข้ามมาที่อยู่ตรงกลางนี้เราจะใส่โซ่เจ็ด ตรงนี้ก็เป็นโซ่ห้าแล้วก็ข้ามมาโซ่เจ็ด ตรงนี้ก็เป็นโซ่ห้านะคะก็ถักวนไปมันจะเป็นแบบนี้แล้วเราก็มาดูตรงนี้เป็นหลักนะคะ พอหลังจากที่เราได้ตรงนี้ไปเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้สามหลักมันจะอยู่ช่วงมันจะข้ามมาที่ลายที่สองนะคะเราก็ขึ้นโซ่เจ็ดเพื่อที่เราจะ มาถักมุมตรงกลางถักตรงกลางเหมือนตัวนี้นะคะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดโซ่เจ็ดข้ามหนึ่งสอง หนึ่งติ่งสองติ่งมาลงตรงกลางตรงนี้เลยค่ะ หนึ่ง สอง รวบเข้าด้วยกันจากนั้นจะเป็นโซ่ห้านะคะ ระหว่างหลักจะเป็นโซ่ห้า แล้วก็มาตรงนี้เลยค่ะ ข้ามหนึ่งติ่งมา นี่ค่ะตรงกลางเราจะได้สองหลักแบบนี้นะคะ จากนั้นพอเราจะข้ามมาอยู่ในส่วนด้านนี้ตรงนี้เพื่อที่เราจะถักสามหลักเราจะขึ้นโซ่เจ็ด สามสี่ห้าหกเจ็ด นี่ค่ะสามหลักเราจะลงตรงไหนตรงนี้หนึ่งตรงกลางสองตรงนี้สามนะคะ โดยที่ข้ามสองติ่งนี้มาลงตรงนี้เลย สองหลักรวบ โซ่ห้า แล้วก็ลงตรงกลาง สองหลักรวบโซ่ห้า แล้วก็ลงตรงกลาง สองหลักแล้วก็รวบ นี่ค่ะก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ให้มาดูตรงนี้ก็ได้ค่ะเป็นหลักนะคะโดยที่ด้านข้างจะมีสามหลักหนึ่งสองสามตรงกลางมีสองนะคะ ตรงพอมันเชื่อมระหว่างหากันก็หนึ่งสองสามตรงกลางสองหนึ่งสองสามนะคะ เดี๋ยวจะถักให้ไปจนถึงให้ดูจนถึงมุมเนาะจากนั้นก็โซ่เจ็ดค่ะสามสี่ห้าหก เจ็ด นะคะหนึ่งสองแล้วก็ลง ตรงกลางเว้นสองติ่งนะคะ โซ่ห้า แล้วก็ลงตรงกลาง ตรงกลางได้สองเสร็จไปโซ่เจ็ดสามสี่ห้าหก อ่ามันจะเป็นระหว่างตรงนี้มันจะเป็นมุมแล้วนะคะเราจะเจอมุมเราก็จะถักขึ้นมาอีกสามหลักเราจะลงตรงนี้ค่ะหนึ่งสองสามนะคะ โซ่ห้า แล้วก็ไปหลักที่สองก็คือถักสองหลักรวบเข้าด้วยกันนะ แล้วก็หลักสุดท้ายสองหลักรวบ ค่ะ ปิดท้ายด้วยโซ่เจ็ด สามสี่ห้าหก เจ็ด แล้วก็ขึ้นมุมค่ะ อ๋อขึ้นมุมแล้วถักสองหลักปกติ โซ่สอง แล้วก็สองหลัก เนี่ยค่ะ เราจะถักแบบนี้วนไปจนจบแถวได้เลยนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ที่ตรงระหว่างก็จะได้หนึ่งสองสามตรงกลางก็สองแล้วก็หนึ่งสองสามหลักตรงกลางก็สองนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาจบแถวนี้นะคะ พอเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วก็ เลื่อนห่วงให้อยู่ตรงกลางเราจะขึ้นมุมปกติ หลักที่สอง โซ่สอง แล้วก็ลงไปสองหลัก นะคะ จากนั้นเราจะขึ้นโซ่สามนะคะ ตรงที่เป็นโซ่เจ็ดตรงนี้ค่ะ ตรงกลาง เราจะลงไปทั้งหมดสี่หลัก หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม แล้วก็หลักที่สี่ จากนั้นขึ้นโซ่เจ็ดค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราจะมาเจอตรงครั้งที่แล้วเราจะมีสามหลัก หนึ่ง สอง สาม นะคะ เราจะลงไปตรงช่องแรกตรงเนี้ย พอหนึ่งคอหกหลัก หลักที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ช่องถัดไปก็ลงหกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกค่ะ โซ่เจ็ด โซ่เจ็ดนะคะ แล้วก็เราจะมาเจอตรงกลางตรงนี้ ตรงนี้เราใส่ทั้งหมดสี่หลัก สอง สาม สี่ ตามด้วยโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราจะมาเจอตรงที่เป็นสองลายเชื่อมหากันนะคะ ที่เป็นช่องแรกเราลงไปหกหลัก หลักที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ช่องถัดไปค่ะ หกหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ จากนั้นก็ถักวนไป โซ่เจ็ด ตรงกลางตรงนี้ค่ะ ลงไปสี่หลัก โซ่เจ็ด นะคะ เรามาเจอตรงนี้ก็ลงไปหกหลัก มันจะสลับวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละค่ะ แถวนี้ทั้งแถวก็จะใช้ทั้งหมดโซ่เจ็ด สี่ ห้า หก อันนี้ก็ลงไปหก นะคะ เดี๋ยวจะถักวนมาจนถึงมุมเลยนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ค่ะ ตรงกลางตรงนี้ลงไปสี่หลัก แล้วก็เดี๋ยวจะถึงมุม แล้วก็โซ่เจ็ด นะคะ ตัวนี้จะเป็นมุม เราจะเจอหนึ่งช่องสองช่อง แล้วช่องแรกเราก็ลงไปหก ค่ะ มาช่องที่สองก็ลงไปหกหลักนะคะ พอหนึ่งคอค่ะ เนี่ยค่ะ เจอมุมโซ่เจ็ดเลยค่ะ เอ่อ สอง สาม ไม่ใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ โซ่เจ็ด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อย่าลืมนะคะ ลงตรงนี้ก่อน ลืมเลย ตรงนี้ลงไปสี่หลัก ลงตรงกลาง นี่หลักที่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ จากนั้นค่อยโซ่สาม แล้วก็ไปมุมนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มามุมค่ะ ปกติ ลงไปสองหลัก โซ่สอง แล้วก็ลงไปสอง นะคะ อันนี้ถักยาวๆมาจนถึงมุมที่สองเลยนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นะคะ นะคะ ถักวนไปค่ะ มันจะเป็นลักษณะตรงนี้ก็คือ หก สี่ หก สี่ หก สี่ แล้วก็หก แล้วก็สี่ปิดท้ายแล้วก็ตามด้วยมุมนะคะ ค่ะ แล้วก็มาจบแถวนี้กัน โซ่สาม แล้วก็ทำการเชื่อมต่อได้เลยค่ะ จากนั้นก็ขึ้น ขึ้นมุมปกตินะคะ ขึ้นโซ่สาม หลักที่สอง โซ่สอง แล้วก็ลงไปสองหลัก ขึ้นโซ่สามค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะขยายให้ได้เป็นหก หลักแรกลงไปหนึ่ง หลักที่สองลงไปสองค่ะ หลักที่สามลงไปสอง หลักที่สี่ลงไปหนึ่ง นะคะ มันจะขยายขึ้นมาให้ได้หกหลัก ตามด้วยโซ่เจ็ด โซ่เจ็ดนะคะ พอเรามาถึงตรงนี้เนาะ ตรงนี้เราจะลด เราจะเว้น หนึ่ง สอง ลงช่องที่สาม เราจะถักให้เหลือแค่เก้าหลัก แล้วก็ถักไปตามหลักค่ะ สอง สาม แล้วก็สี่ เราจะได้สี่หลัก หลักที่ห้าเราจะลงระหว่างตรงนี้นะคะ ตรงช่องตรงนี้ ห้า จากนั้นก็ถักตามหลักเลยค่ะ หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้านี่ค่ะ มันจะได้หมดเก้าหลัก ตามด้วยโซ่เจ็ดค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด ถึงตรงนี้เราก็ขยายเหมือนเดิมนะคะ หลักแรกจะลงไปแค่หนึ่งหลัก หลักถัดไปลงไปสองค่ะ หลักถัดไปก็ลงไปสองค่ะ หลักสุดท้ายก็ลงไปหนึ่ง ขยายให้ได้หกหลัก จากนั้นนะคะก็โซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โซ่เจ็ด มาถึงตรงนี้ก็เหมือนเดิม หนึ่ง สอง ไม่ลงเราไปลงหลักที่สาม นับไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ หลักที่ห้าลงตรงกลางนะคะ ในช่องเลย ห้า แล้วก็ถักไปตามหลัก หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้านะคะ เราจะเห็นว่า ตรงนี้ค่ะ เราจะข้ามมาสอง หัวสองท้ายสอง จากนั้นก็โซ่เจ็ดค่ะ ตรงนี้ก็ขยายหลักเหมือนเดิมนะคะ ลงไปหนึ่ง อันนี้ลงไปสอง ถัดไปลงไปสอง แล้วก็ลงไปหนึ่ง มันจะได้ทั้งหมดหกหลัก ตามด้วยโซ่เจ็ด เดี๋ยวจะถักไปจนถึงมุมเลยนะคะ อันนี้ก็ถักวนไปปกติ อันนี้จะเหลืออยู่เก้าหลัก โซ่เจ็ด ค่ะ อันนี้ก็ขยายหลักค่ะ โซ่เจ็ด นี้ถักปกติ ได้เก้าหลัก โซ่เจ็ด ตัวนี้ก็ขยาย ให้ได้เป็นหก ค่ะเราก็มาถึงมุมก็ โซ่สามแล้วก็ขึ้นมุม เนี่ยค่ะง่ายๆนะคะ จากนั้นก็ถักวนไปจนจบแถวได้เลยค่ะ นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตรงนี้เราก็ ขยายหลักตรงนี้ก็ลดหลัก ขยายเป็นหกลดลงมาเหลือเก้า หก เก้า หก เก้าถักวนไปเรื่อยๆจนจบแถว นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ ค่ะเมื่อถักมาจนถึงจุด เชื่อมต่อนะคะ ก็ทำการเชื่อมต่อแล้วก็เลื่อนห่วงเหมือนเดิมปกติ นะคะแล้วก็โซ่สามลงไปหนึ่งหลัก ขั้นด้วยโซ่สองอันนี้เราขึ้น ขึ้นมุมเลยนะคะ ขึ้นมุมเหมือนเดิมปกติ จากนั้นก็โซ่สามค่ะ ตรงนี้เราจะแยกนะคะ สามหลัก หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สามโซ่ห้าค่ะ โซ่ห้าแล้วก็ลงไประหว่าง สามกับสี่ หนึ่งหลัก โซ่ห้าค่ะ แล้วก็ถักหลักถัดไปเลยนะคะ สามหลักหนึ่ง สอง สาม โซ่เจ็ด ตรงนี้เราก็ลดห่วงอะนะคะ เรามาดูตรงตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงเนี้ย ก็จะถักสองหลักรวบใช่ไหมเอ่ย อ๋อเราลดห่วงไม่ต้องสองหลักรวบค่ะเราจะลดเหลือเจ็ด แล้วก็เว้นหนึ่งช่องมาช่องถัดไป นับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด นะคะ โซ่เจ็ดค่ะ ตัวนี้ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ไปสามหลัก หลักที่หนึ่ง สอง หลักที่สาม โซ่ห้าค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ตรงตรงกลางระหว่างช่อง โซ่ห้าค่ะ แล้วก็สามหลัก นะคะ โซ่เจ็ด ทำเหมือนเดิมค่ะ เว้นหนึ่งช่องมาช่องถัดไป ถัก ให้ได้เจ็ดหลัก สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โซ่เจ็ด เหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม โซ่ห้า โซ่ห้าแล้วก็ถักไปตามหลักเขาเลยค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็สามเนี่ยค่ะ ให้เราย้อนมาดูแถวนี้ก็ได้นะคะ แถวเนี้ยค่ะ แถวนี้เนี่ย แถวประมาณนี้ นะคะ อันนี้ก็สามารถถักวนไปได้เลยนะคะ